คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายและทำขึ้นมาด้วยความบันเทิงส่วนใครที่รับไม่ได้มึงปิดไปเลย
กับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนมาอยู่กับช่อง Joseph Henry Boy กลับมาอีกแล้วกับ Roblox วันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ย มาเล่น Roblox นะครับ ต้องการ อันนี้อะไรเนี่ย ใครสร้างไว้ เราจะมาเล่น map Dead Rail หรือรางตายนั่นเองนะครับ เห็นว่ามันอัปเดตใหม่ มี UFO UFO กับ มี UFO กับ บอสกระต่าย เห็นคนเขาเล่นกันเข้าไปในประตูใช่ไหม แล้วก็มีประตูหนึ่งอะ ประตูไปหา ที่มียูนิคอร์นนะครับ5 4 3 2 1ไปกันเลย เดี๋ยวเรา ลืมไปว่า ไปซื้อ เอาทองไปขายก่อนแล้วเราก็ โอ้ย ที่ผมได้แบงค์แดงมาเนี่ย ผมไม่ได้ไปทำภารกิจอะไรนะครับ ขโมยเงินเพื่อนมา ขโมยมา ขโมยมา ใช่ ขโมยมาเลย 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 มันรู้ได้ไงวะว่ากูเงินไม่พอเนาะ งงมาก นี่อันเท่าไหร่ 55 บาท คืออะไร ไฟเหรอ ขอให้พอเถอะ ขออันละ20เท่าไหร่เอาถ่านออกมาก่อน ถ่านออกมา เอาถ่านออกมาก่อนนะครับ อยากรู้ว่าไอ้หมวกเนี่ยมันอันเท่าไหร่ 30 บวก20 50 บาท ถ่านอีกอะ70 บาท พอดีละ แค่นี้ก็รู้สึก ว่ะไม่สว่างจริง สว่าง สว่างมาก แบตจะหมดแล้ว ต้องชาร์จซะหน่อย ได้ถ่านมาแล้ว อุ้ย อุ้ย กูได้ของฟรี อ้าว หาย หาย โอ้ยเดี๋ยวเราจะเอาถ่านเนี่ยไปใส่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไป มันก็ เออว่ะ มันก็สว่างนะ เดี๋ยวไปรอดูตอนกลางคืนนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เจอบ้าน เจอบ้าน ของดี ของดีไม่มีในโลก อุ้ย รถไฟ อ๋อ จอดตรงนั้น เออ ดีละ ดีนะไม่ไปไกลไหนอะ ไม่น่าทำงี้เลย ฮะ ฮะ ว่างเปล่า มีแค่รูปภาพราคา5 บาท เฮ้ย ข้างหน้ามีอีก โอ้ ซอมบี้เยอะเลย คาวบอยเหรอนะ ใช่ปะวะ โอ้ ฝูงม้า ตกใจหมด ถ้ามันเป็นคาวบอย มันคงยิงมาหากูนานแล้ว จอด จอดไอ้สัส อุ้ย มีซอมบี้ ของดี มันรู้ ชิบหายแล้วมึง โอ้ย ว่ากูกระเด็นมาบ้านหลังนี้เลย อย่าไปยุ่งกับมันเถอะ เท่าไหร่อ่ะ 45 ก็ไม่มีหรอก ไม่พอ โรบัคไม่พอ ในกระเป๋า กระสุนไรเฟิล โอ้ 8,000 1,800 1,800 เมตร อะไรแดงๆเข้า ถ้าชุบชีวิตทุกคนก็ โอ้ 200 200 จะบ้า 200 ครับ กูจะบ้า เออ เร็วๆสิ ไปกัน คราวนี้อย่างน้อยต้องให้ถึง 4,000 เมตร เอ๊ะ อย่างน้อย อันนี้ต้องถึง 5,000 เมตร อย่างน้อยนะ คลิปนี้อย่างน้อย ขับรถไฟให้ อย่างน้อยคือ ขับรถไฟให้ถึงไปอย่างน้อยคือ 5,000 เมตร มาดูกันว่าผมจะทำได้ไหม จะซื้อแต่ของมีประโยชน์ ผักมีประโยชน์ เฮ้ยมาผิดร้านครับมาผิดร้าน สงสัยมาผิดร้าน เฮ้ย ว่าจะซื้อปืนดี ปืนเท่าไหร่วะ ปืนแบบ อันนี้ ถูกเปล่า เอามานี่สิ โอ้ยนอ นี่ครับวาง โอ้ ชื่อปืนอะไรอ่ะ ปืนอะไรอ่ะ กองทัพปืนไรเฟิลกองทัพฮะ ไรเฟิลปืนไรเฟิล อันนี้ปะ สีเทาพอจำได้ ปืนอันนี้มั้ง55 บาท ซื้อไปก่อน โอ้มีลูกกระสุน24ครับ ใครแม่งทำล้มไหมวะ ล้มเองเหรอ เครื่องไฟ อยากได้นั้นอะ อุ้ยไม่พอชิบหายแล้วมึงไปถึงไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว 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 โอ้ กูจะทำไงดีนะ อะไรอยู่ในกระเป๋าอ๋อ ชิบหายแล้ว หวังว่าจะขอให้ไปถึงนะ ขอให้ไปถึง หมด หมด นั่นไง ทำไงอ่ะไม่น่าซื้อเลยเดินไปดีกว่าง่าย ฮะ เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย อึ้งเลยล้อหลังก็เป็น โอ้ย Roblox เนี่ยขอแค่ประมาณนี้ก็พอนะครับ คลิปนี้ขอแค่ประมาณนี้ก็พอนะครับ จบคลิปละ